เบื่อไหมคะเวลาที่เราเข้าไปอ่านบทความหรือข่าวสารต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์แล้วมักจะมีโฆษณาขึ้นมา เราจะปิดอย่างไรมาชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ Samsung Service สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพาช้อยจันทร์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ Galaxy Consultant นะคะ ประจำอยู่ที่ช็อป Samsung Robinson Ratchaburi นะคะ ก็วันนี้นะคะถ้าพูดถึง โฆษณาต่างๆนะคะ เวลาที่เราเข้าไปใช้งานในเว็บไซต์ต่างๆ หรือไปอ่านข่าวสารต่างๆ แล้วมักจะเจอนะคะ เราไม่อยากได้ เราไม่อยากที่จะให้เขาขึ้นมารบกวนใจเราจะทำอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการบล็อกโฆษณานะคะ โดยใช้ เบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตของตัว Samsung Internet ของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีตัวที่สำหรับบล็อกโฆษณาทำให้ไม่มีโฆษณามากวนใจเรานะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเปิดใช้งานกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เรากดเข้าไปที่ Samsung Internet ของเราได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเห็นตรง ขีด3ขีดนะคะ ด้านล่างตรง ขอบเว็บไซต์เรานะคะ ให้เรากดขีด3ขีดนั้นเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ จะเจอคำว่าตัวบล็อกโฆษณานะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ในนั้นนะคะเขาจะบอกเราว่าเป็นตัวบล็อกโฆษณาต่างๆนะให้เราลองเลือกแอปใดแอปหนึ่งนะคะ เป็นตัวที่จะมาบล็อกโฆษณาของเราค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ลองกดเลือกนะคะ แล้วก็ลองโหลดดูนะคะ เมื่อรอโหลดสักครู่นะคะ เขาก็จะติดตั้งแอปให้เรานะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ให้เรากดเปิดด้านหลัง แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนี้นะคะก็จะไม่มีโฆษณามากวนใจให้เรารำคาญใจอีกนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะสำหรับการปิดโฆษณาหรือบล็อกโฆษณานะคะ ก็วันนี้ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมมาชมคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรมาอัปเดตหรือแนะนำนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ